สวัสดีครับทุกท่านนะครับ นี่เช่นเคยนะครับอันนี้ลันนะครับลันซิ่งนะครับ เนี่ยครับผมเลยผมเก็บกองไว้นะครับไม่ได้ใส่สองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับลันซิ่งนะครับ ไม่ได้ใส่นะครับเลยยกเก็บมานะครับเนื่องจากเอารถไปซ่อมนะครับ พ่วงข้างนะครับ เอาไปซ่อมนะครับ นี่ครับ นี่ตะข่ายก็นี่ครับรูมันก็ประมาณเนี่ยครับ เนี่ยรูเท่ากับนิ้วก้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ นะครับ แต่แต่ตัวปลาไหลก็ใหญ่กว่านิ้วก้อยนะครับ นี่ครับเลยได้มานะครับเลยผมเลยไปขังไว้ในวงบ่อปูนนะครับ ว่าจะเลี้ยงขุนต่อนะครับ นะ ทีนี้ไปดูนะครับไปดูวงบ่อปูนนะครับ นี่ครับอันนี้ครับลูกปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งนะครับนะครับน้ำก็เปิดตลอดเวลานะครับนะครับยังนิ่งอยู่นะครับ นะครับอันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ นะครับบ่อนี้ก็อันนี้ก็ปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยครับยังอยู่นะครับยังนิ่งอยู่นะครับ นะครับเงียบกริบเลยนะครับมองไม่เห็นสักตัวเลยนะครับ พอไปนอนอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับฝั่งโน้นนะครับตอนเป็นบ่อคู่นะครับ นี่ครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ แบบนี้น้ำก็เปิดตลอดเวลานะครับถือว่าปกตินะครับนี่ครับบ่อ สองบ่อนะครับเนี่ยที่ว่าใส่ลันมานะครับ ตัวปลาไหลก็ใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมใส่ขังไว้ได้วันละสองตัวสามตัวสี่ตัวก็แล้วแต่นะครับผมก็ใส่ขังไว้นี่นะครับ เนี่ยครับผมจะเตรียมอันนี้ครับทำที่ นะครับทำที่ปลาไหลลอยนะครับว่าแต่ลองดูก่อนเนี่ยแก้เชือกก่อนนะครับ นะครับสองบ่อนะครับ นะครับหลังจากนะครับดูแล้วก็ เนี่ยผมเลยเตรียมไว้นะครับต้องดูปลาไหลก่อนนะครับ ว่ายังอยู่นะหรือเปล่านะครับ เนี่ยเตรียมไว้ก่อนนะครับว่าจะย้ายไปที่บ่อไหนนะครับต้องดูก่อนนะครับ น้ำก็เปิดตลอดเวลานะครับนี่ครับ น้ำให้เปิดตลอดนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเวลาได้ปลาไหลมาเนี่ยใส่ลันมาเนี่ยก็ต้องเปิดนะครับให้มันระบายออกนะครับ นี่ครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ทั้งสองบ่อเลยครับ เนี่ยน้ำก็เปิดเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่ครับหลังจากเปิดน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับเปิดออกนะครับ จะได้รู้ว่าเอออันนี้เดี๋ยวผมจะให้อาหารลูกปลาไหลก่อนนะครับสักกำหนึ่งนะครับ นะครับ คือต้องขออภัยด้วยนะบางทีภาพอาจจะซ้ำนะครับ เรื่องปลาไหลอาจจะเดิมๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ นะครับ นะครับผมจะให้กำหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติผมจะให้ช่วงกลางคืนนะครับให้ครั้งเดียวนะครับ นี่ครับเริ่มออกมาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เนี่ย นะครับมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ เนี่ยบ่อนี้กินดีหน่อยนะครับ เนี่ยที่มีท่าน เอฟ ซี ถามนะครับที่ว่าเออตัวปลาไหลก็เท่ากับนิ้วก้อยนะครับใหญ่กว่านิ้วก้อยก็มีนะครับ มีแล้วมันสลับกันไปนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เออถ้าสงสัยเรื่องไหนก็ถามได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับ สิ่งไหนที่ผมพอจะทราบเดี๋ยวผมจะตอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งปกติแล้วนะผมชอบนะครับชอบเลี้ยงปลาไหลนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูบ่อนะครับเนี่ยน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยทั้งสองบ่อเลยนะครับ นี่ครับเริ่มแห้งแล้วเนี่ยดูเนี่ยถุง ถุงขยะสีดำนะครับเนี่ยมีตะไคร่เขียวๆจับอยู่นะครับดำๆนะครับนี่นะครับ ตะไคร่จับนะ แบบนี้ถือว่าปกตินะครับเพราะว่าน้ำ นะ ยังอยู่นะครับเดี๋ยวจะเปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปรับแสงกล้องนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับใสเท่ากันเลยนะครับ นี่ใส่ลันมานะครับลันซิ่งนะครับ ที่มันออกจากรูตะข่ายนะครับ ทอนิ้วก้อยนะครับพอดีมันใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดหนึ่งมันออกไม่ได้ครับเลยตัวเลยเท่ากันหมดนะครับ นี่ครับผมจะว่าแต่เลี้ยงคุณต่อนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดล้างก่อนนะครับ ล้างสิ่งปฏิกูลออกก่อนนะครับ นะครับ นะครับมามาดูบ่อนี้นะครับ นะครับ เนี่ยผมจะยกเชือกฟางนะครับ นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับใสเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเอาเชือกฟางออกก่อนนะครับ นะครับดูแล้วก็เออมีนะครับมีบางตัวก็ตายนะครับที่ตายมันเปื่อยนะครับมีมีครับเนี่ยมีครับเพราะว่าปกติอยู่แล้วนะครับที่ว่าใส่ลันมาแล้วล้างล้างก็ เนี่ยครับ เนี่ยครับมัน มันเปื่อยนะครับเวลาบางตัวมันตายนะครับเนี่ยครับเปื่อยนะครับ เนี่ยนะครับ นะผมล้างน้ำก่อนนะก่อนจะใส่นะก็เปิดน้ำระบายออกตลอดเวลานะครับมันก็มีบ้างนะครับตายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมอาจจะย้ายมาลงบ่อนี้นะครับ นะครับ เนี่ยตัวไซส์เท่ากันเดี๋ยวเปิดถุงขยะสีดำนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวจะย้ายมาวางนี่นะครับเนี่ยผมจะเอานี่มาวางล้อมรอบนะครับ เดี๋ยวจัดการก่อนนะครับ นะครับ ต้องเตรียมก่อนนะครับ นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับย้ายมาเรียบร้อยนะต้องล้างออกก่อนนะครับ นี่ครับ นะล้างออกก่อนนะครับเนี่ยครับ ตรงกลางบ่อนะครับ ล้างนะนะนะครับปิดนะทิ้งไว้ก่อนนะทิ้งให้แห้งก่อนนะแล้วก็เติมน้ำแช่ไว้นะครับ นี่ครับที่ว่าย้ายมาเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะเนี่ยผมว่าจะทำช่องให้อาหารตรงกลางนะครับ ว่าจะฝึกให้กินอาหารเม็ดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเปิดดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิด นี่ครับใสเท่ากันเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยผมจะได้จะได้รู้ว่าเออสี่ห้าเดือนมันจะโตขนาดไหนนะครับ สำคัญมากนะครับเรื่องน้ำเนี่ยครับ นี่ครับวิธีการผมเลี้ยงขุนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ที่ใส่ตะข่ายอวนนั่นก็เพื่อให้มันลอยนะครับลอยได้นะครับ นี่ครับเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับเนี่ยถุงขยะสีดำนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมจะได้ผมจะได้อัปเดตเนี่ยเอานี้วางก่อนนะครับ นี่ครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็เติมน้ำให้ได้ที่ได้ระดับของมันนะครับ ก็ประมาณนี้ผมจะได้รู้ว่าเออสี่ห้าหกเดือนมันจะโตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับบ่อนี้นะครับ พอแห้งแล้วก็เติมน้ำนะครับแช่ไว้นะครับ นี่ครับเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมาดูบ่อที่ที่ให้อาหารตะกี้นะครับนี่ครับหมดแล้วนะครับ นี่ครับ หมดเกลี้ยงนะครับ นะดูบ่อต่อไปนะครับ อันนี้ก็เหลือหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยเหลือนิดเดียวนะก็ถือว่า กินนะครับกินเกือบหมดนะครับ ครับโอเคนะครับ เอาทีนี้มาดูลูกปลาไหลนะครับวิธีการเปลี่ยนน้ำก็ง่ายๆนะครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยววิธีการผมเปลี่ยนน้ำนะครับต้องดูน้ำก่อนนะครับเนี่ยน้ำอาจจะคล้ำๆนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็เตรียมนะครับเนี่ยเปิดน้ำมาใส่นะครับถาดนะครับทุกอย่างยี่สิบ บาทนะครับนำมาซื้อมาวางนะครับ เนี่ยเอานี้ออกก่อนนะครับ นะครับแล้วก็เทไปเลยนะครับง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยขนาดในในถังน้ำยังใสอยู่นะครับ แต่นี่เลยทำให้ให้ดูว่าวิธีเปลี่ยนน้ำยังไงนะครับ เนี่ยครับผมก็เทไปเลยนะครับ เนี่ยพอพอน้ำเริ่มแห้งหมดครับค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวปลาไหลมันจะดิ้นนะครับ นี่ครับค่อยๆเทนะครับ ในวิธีการผมเปลี่ยนน้ำก็แบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับค่อยๆเทไปนะครับ นะครับเทให้หมดไปเลยนะครับนะครับหมดแล้วก็แค่นี้นะครับ นี่ครับน้ำก็เปิดนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเอาสายยางนะครับเติมน้ำนะครับ นี่ครับ เติมแล้วก็เขย่าเขย่าล้างออกนะครับง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เติมน้ำให้ปลาไหลวิ่งขยับไปขยับมานะครับจะได้ล้างในนูในตัวนะครับ อันนี้ก็เขย่าล้างเลยนะครับ แล้วก็วางที่เดิมนะครับแล้วอันนี้ก็วางที่เดิมนะครับ ที่ให้อาหารนะครับ แล้วก็สายยางแล้วก็วาง นะครับ นี่ครับ แล้วก็ยกมาเลยนะครับยกมาเทเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับง่ายๆนี่ครับประมาณนี้ครับมีคราบอาหารอะไรติดอยู่ในเนี่ยครับ นี่ครับแล้วค่อยล้างออกนะครับ ก็แค่นี้นะครับถือว่าเสร็จนะครับ นี่ครับปลาไหลมันจะวิ่งนะได้น้ำใหม่มันจะวิ่งตลอดเวลานะครับ นี่ครับเพราะปลาไหลรู้สึกว่าต้องสะชอบน้ำสะอาดอยู่แล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนน้ำนะครับแบบผมนะครับง่ายๆนะครับ นี่ครับอาหารก็เนี่ยผมก็ให้ ช่วงกลางคืนนะครับ นะ นี่ครับ ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ อาหารเนี่ยให้ครั้งเดียวนะครับช่วงกลางคืนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยให้อาหารตรงนี้นะครับตรง พี วี ซี นะครับ อาหารอาหารเม็ดเลยนะครับเนี่ยอาหารเม็ดเล็กนะครับ นี่ครับ ให้ครั้งเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับ เนี่ยถ้าน้ำได้ระดับก็ ก็ก็พอนะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็ปิดฝานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ครับต้องมีเวลาด้วยนะครับมีเวลาเปลี่ยนน้ำนะครับน้ำได้ระดับแล้วนะครับก็พอนะครับแล้วก็ปิดน้ำแล้วก็ปิดฝา ก็ถือว่าเสร็จนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ